กาลครั้งหนึ่ง มีนางยักษ์ตนหนึ่ง ชื่อว่ากินนา อาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ ใกล้ภูเขา นางกินนายังเป็นสาวไม่มีคู่ครอง นางอยู่ตนเดียว โดดเดี่ยว ทุกเช้านางกินนาจะเดินทางท่องเที่ยวไปตามป่าเขา จะกลับมาบ้านก็ต่อเมื่อถึงเวลาอาหารเท่านั้น นางมักจะมานั่งเฝ้าดูน้ำไหลที่ลำธารเสมอ นางชอบดูน้ำวิ่งไหลผ่านไปตามซอกหินและต้นหญ้า บ่อยครั้งที่นางจะนั่งอยู่ใต้ต้นไทรที่แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปกว้างใหญ่ ที่ให้ร่มเย็นแสนสบายและเผลอหลับไปอย่างสบายใจ การที่นางกินนาใช้ชีวิตส่วนมากอยู่ในป่าเขาเช่นนั้น ทำให้นางคุ้นเคยกับสัตว์ป่านานาชนิด บางครั้งนางจะนั่งเล่นอยู่กับนกจำนวนมาก นกเหล่านั้นจะร้องเพลงให้นางฟัง และหลายๆครั้งที่นางมักจะขึ้นไปนั่งบนคอช้างป่า นั่งช้างเที่ยวเล่นไปทั่ว นอกจากเรื่องกินมนุษย์และสัตว์เป็นอาหารตามวิสัยยักษ์แล้ว นอกนั้นนางก็เป็นหญิงสาวธรรมดาที่รักสวยรักงาม รักธรรมชาติและความร่มรื่นของป่าเขา เช้าวันหนึ่ง นางกินนาได้เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาในป่า ชายหนุ่มคนนั้นมีรูปร่างงดงามราวกับพระอินทร์ หนุ่มรูปงามผู้นั้นถือปืนไว้ในมือ นางกินนาใฝ่ฝันอยู่นานแล้วที่จะมีสามีกับเขาสักคนหนึ่ง นางจึงรู้สึกปลาบปลื้มใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อแลเห็นหนุ่มรูปงามผู้นี้ ขณะที่นางกินนากำลังฝันหวานอยู่นั้น นางก็ระลึกขึ้นได้ว่านางเป็นยักษ์ รูปร่างหน้าตาน่าเกลียด เมื่อชายหนุ่มรูปงามนี้เห็นเข้า ก็คงจะไม่หลงรักนางอย่างแน่นอน อย่ากระนั้นเลย นางจึงปลอมแปลงกายให้งดงามเสียก่อน ค่อยเข้าไปหาพูดจาเสวนาด้วย นางจึงร่ายเวทมนต์กลายร่างจากยักษ์เป็นหญิงสาวรูปงามน่ารัก มีเสน่ห์ ยากที่หญิงใดจะเทียบเคียงได้ เมื่อแปลงกายเสร็จแล้ว นางกินนาก็เดินเข้าไปหาชายหนุ่ม พร้อมกับถามว่า จะไปที่ไหนเหรอจ๊ะ ฉันมาล่าสัตว์จ้ะ ชายหนุ่มตอบ แล้วถามต่อไปว่า น้องสาวอยู่ที่นี่คนเดียวหรือ จ้ะ พี่ ฉันอยู่คนเดียว อยู่กับนกกับต้นไม้ นางยักษ์แปลงตอบ เสน่ห์ของนางกินนาทำให้ชายหนุ่มรูปงามเริ่มจะหลงรัก เดินเข้ามาอยู่ใกล้ๆ และชวนพูดคุยถึงเรื่องต่างๆ เมื่อเห็นหญิงสาวไม่รังเกียจ ก็ชวนไปนั่งคุยที่ใกล้ลำธาร ชายหนุ่มได้บอกชื่อของเขาให้นางกินนาทราบว่า เขาชื่อพุทธเสน แล้วเล่าเรื่องราวต่างๆให้นางฟัง นางกินนาได้ขอร้องให้ชายหนุ่มพักอยู่กับหล่อนนานๆ พุทธเสนก็ยอมตกลงด้วยความยินดี พุทธเสนอยู่กับนางกินนาด้วยความสุขสำราญ วันหนึ่ง นางกินนาได้บอกความลับของนางให้พุทธเสนฟังด้วยความไว้วางใจว่า พี่จ๋า ฉันลืมบอกพี่ไปว่า ในหีบใบนี้มีมะนาวที่ไม่รู้จักสุก ไม่รู้จักเหี่ยวอยู่หลายผล เป็นมะนาววิเศษที่ตกทอดมาตั้งแต่ครั้งย่าครั้งยายของฉันทีเดียว มะนาวเหล่านี้มีความวิเศษมาก พี่เคยผ่านไปเที่ยวที่สวนของฉันบ้างไหมจ๊ะ พี่ไม่เคยไปเลย สวนที่มีมะนาววิเศษแบบนี้ ชายหนุ่มตอบ อยู่ที่ไหนล่ะ พุทธเสนถามนาง อยู่ห่างจากที่นี่สักแปดสิบเส้นเห็นจะได้จ้ะ แต่ฉันขอร้องพี่นะจ๊ะ อย่าได้คิดไปเลย มันมีอันตรายมาก พุทธเสนไม่ตอบ แต่เขาก็ยังคงคิดถึงเรื่องสวนแห่งนี้อยู่บ่อยๆ วันหนึ่ง เมื่อนางกินนาไม่อยู่ พุทธเสนก็ถือโอกาสตอนที่นางกินนาไม่อยู่นั้น ไปที่สวนแห่งนี้ สวนที่นางกินนาห้ามนักห้ามหนา ในสวนแห่งนั้น พุทธเสนได้พบกับกองกระดูกมนุษย์ทับถมอยู่ในคูน้ำจนเกือบเต็ม พุทธเสนจึงสังหรณ์ใจ นึกเดาประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมด เขาคิดว่านางกินนาต้องไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอย่างแน่นอน เมื่อเขาคิดได้เช่นนี้ เขาก็เกิดความกลัวขึ้นมาจับใจ จึงวิ่งกลับมาบ้าน แล้วเข้าไปในห้องของนางกินนา เปิดหีบ หยิบมะนาววิเศษออกมา เขาไม่รีรอให้เสียเวลา รีบวิ่งออกจากป่าไปทันที หลังจากที่พุทธเสนหนีไปได้ไม่นานเท่าไหร่นัก นางกินนาก็กลับมาที่บ้าน ผิดสังเกตที่พุทธเสนไม่อยู่บ้าน นางจึงรีบเข้าไปดูหีบที่เก็บมะนาวไว้ พอรู้ว่ามะนาววิเศษหายไป ก็นึกรู้ได้ทันทีว่า พุทธเสนรู้ความลับของนางและหนีไปแล้ว นางจึงกลายร่างกลับเป็นนางยักษ์ตามเดิม แล้วรีบไล่ตามพุทธเสนไป ด้วยกำลังยักษ์ นางกินนาวิ่งตามเพียงพักเดียว ก็แลเห็นหลังพุทธเสนไวๆ นางกินนาร้องเรียกให้พุทธเสนหยุดเพื่อพูดกันก่อน แต่พุทธเสนไม่ยอมฟังเสียเลย เมื่อเห็นนางกินนาใกล้เข้ามา พุทธเสนก็ล้วงเอามะนาวในย่ามออกมาผลหนึ่ง แล้วขว้างไปตรงหน้านางกินนา ทันใดนั้นก็เกิดเป็นกองไฟกองมหึมาลุกลามกั้นนางกินนาไว้ ได้ยินแต่เสียงนางกินนาร้องเรียกแต่ไม่เห็นตัว เพราะเปลวไฟลุกโพลงบังอยู่ พุทธเสนไม่รอช้า ขณะที่ไฟกำลังลุกโชติช่วงอยู่นั้น เขาก็วิ่งหนีต่อไปทันที แต่หนีไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นัก ก็ได้ยินเสียงนางกินนาร้องเรียกใกล้เข้ามาอีก นางกินนาได้ใช้เวทมนต์ดับไฟจนสามารถไล่ตามเขามาได้ทัน พุทธเสนเห็นจวนตัว จึงหยิบมะนาววิเศษอีกผลหนึ่งออกมาจากย่าม แล้วขว้างออกไป คราวนี้มะนาววิเศษกลายเป็นทะเลสาบกว้างใหญ่แทบมองไม่เห็นฝั่ง นางกินนาถึงจะเหนื่อยอ่อนจนแทบจะขาดใจ แต่ก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะติดตามสามี นางกระโจนลงว่ายข้ามทะเลสาบมาอย่างกล้าหาญ เมื่อนางกินนามาถึงฝั่งตรงข้าม นางก็เหนื่อยอ่อนเต็มที นางฟุบลงนอนหลับอยู่ริมตลิ่งนั่นเอง นางไม่สามารถจะขยับเขยื้อนร่างกายต่อไปได้อีก นางได้อ้อนวอนต่อสวรรค์ ขอให้ลงโทษต่อสามีที่ไม่ซื่อสัตย์ของนาง ที่ละทิ้งความรักของนางหนีไป เมื่อนางอ้อนวอนสิ้นสุดลง ดวงตาของนางก็ปิดสนิททันที นางกินนาขาดใจตายเสียแล้ว เมื่อพุทธเสนแลเห็นนางกินนานอนนิ่งไม่ขยับเขยื้อนกายเช่นนั้น ก็นึกว่านางคงจะเหนื่อยอ่อนกำลังไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้แล้ว เขานึกนึกไปก็เกิดความสงสารนางกินนาขึ้นมา เพราะตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน นางกินนาก็ได้เอาอกเอาใจเขาเป็นอย่างดี นางกินนารักพุทธเสนด้วยใจจริง เมื่อคิดถึงความหลังขึ้นมา พุทธเสนก็ใจอ่อน เดินกลับไปหานางกินนาที่นอนอยู่นั้น และพอรู้ว่านางกินนาขาดใจตายไปแล้ว พุทธเสนก็ทรุดตัวลงข้างๆร่างของนางกินนา พยายามจะช่วยให้นางฟื้นขึ้นมาอีก แต่อนิจจาไม่สำเร็จเสียแล้ว พุทธเสนเสียใจมาก เขาล้มฟุบลงเคียงข้างร่างของนางกินนา ขาดใจตายตามไปอีกคน ร่างของพุทธเสนและนางยักษ์กินนา ที่ตายตกตามกันอยู่ตรงนั้น หลายร้อยปีต่อมาจึงเกิดเป็นภูเขาขึ้น ได้ชื่อว่าภูเท้าภูนาง เป็นภูเขาที่อยู่ใกล้เมืองหลวงพระบางประเทศลาว เป็นเรื่องเล่าตำนานสืบทอดกันมาตราบจนทุกวันนี้
หากชอบฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเกลอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ